ในคดีปกครอง ซึ่งในวัน พิจารณาคดีครั้งแรกนั้นถามว่า คู่กรณี นะครับจะต้องไปหรือไม่ ผมว่าต้องไปนะสาระสำคัญ ถ้าคดีประเภทเรื่องสัญญาทางปกครองหรือคดีที่เกี่ยวกับเรื่องของการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองเนี่ย ถ้าเรามีข้อเท็จจริงหรือมี มีประเด็นที่ ที่จะยื่นเป็นคำแถลงจริงๆแล้วเนี่ย บรรดาพยานหลักฐานเอกสารต่างๆเนี่ย ก่อนที่จะมีวันพิจารณาคดีเนี่ยศาลจะกำหนดวันสิ้นสุดแสวงหาข้อเท็จจริง ซึ่ง คู่กรณีนั้นสามารถที่จะยื่นพยานหลักฐานเอกสารให้กับศาลได้ก่อนวันสิ้นสุดแสวงหาข้อเท็จจริง นะดังนั้น เมื่อกำหนดวันสิ้นสุดแล้ว ปรากฏว่า ครับศาลก็จะกำหนดวันนั่งพิจารณาคดีครั้งแรก เผอิญนี่มันมีหลักฐานอะไรขึ้นมามันมีข้อเท็จจริงเพิ่มขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยมันเป็นสาระสำคัญที่ทาง